กราบสวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ทีมห้านะคะ ซี ดี ซี และฝ่ายบุคคลค่ะ ทำขนมจีนน้ำยาของเรานะคะ เริ่มจากการไปตกปลาที่บ่อหลังบ้านค่ะ เมื่อเราได้ปลาจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ไปต้มและแกะให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปหากระชายไปตัดตะไคร้นะคะ จะเหมากอก็เกรงใจพี่หมูค่ะ เมื่อเราหาของมาที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาซอยกันค่ะ พี่เมย์ซอยเก่งมากเลยค่ะ เมื่อของหมดนะคะ เราก็ไปซื้อของการปล่อยพี่เมย์ซอยพริกหอมกระเทียมขิงข่าตะไคร้ไปก่อนค่ะ พอมาถึงนะคะ เราก็เตรียมน้ำต้มพริกกระเทียม หอมแดงกระชายและอื่นๆนะคะ ต้มได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาปั่นให้ละเอียดค่ะ พอปั่นไปแล้วนะคะพริกของเรานะคะ ก็จะเนื้อละมุนน่าสัมผัสแบบนี้ค่ะ เมื่อเราปั่นพริกกระเทียมกระชายหอมแดงตะไคร้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็หันมาปั่นปลาและพริกแกงต่อเลยค่ะ เครื่องกำลังร้อนปั่นต่อยาวๆไปเลยค่ะ ปั่นจนละเอียดดูสิคะสีน้องน่าทานมาก เมื่อเรานำทุกอย่างที่เราปั่นมาใส่หม้อแล้วนะคะ พี่เมย์ก็ใส่ข้อไก่ที่กำลังเปื่อยได้ที่ค่ะ เติมกะทิเข้าไปต่อค่ะ ไม่สาแก่ใจนะคะ พี่เมย์ก็เติมเข้าไปอีกค่ะ พี่เมย์แกบอกแกชอบมันมันมันให้สาแก่ใจแกไปเลยค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ พี่เมย์แกก็คนคนคนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆ หันมาทางน้องทรายค่ะ น้องมีเรื่องเศร้าจะบอกค่ะ เครื่องปั่นที่คุณแม่น้องซื้อมาใหม่เลยนะคะ ราคา สี่พันห้าร้อย ค่ะ สู่ขิตไปแล้วนะคะเนี่ยตอนเนี้ยเศร้าเลยค่ะ สงสัยเราจะใช้น้องมากไปค่ะ เปลี่ยนจากความเศร้านะคะ เราก็หันมาปรุงขนมจีนน้ำยาของเราต่อเลยค่ะ เมื่อปรุงรสจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็เคี่ยวน้องต่อไปค่ะ พี่เมย์ไกก็เฝ้าฟูมฟักนะคะ เหมือนดูแลลูกของแกเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากพี่เอกนะคะ มาชิมขนมจีนน้ำยาของเราค่ะ พี่เอกนะคะ เขาการันตีนะคะว่าอร่อยมาก เยี่ยมเลย รบกวนทุกๆท่านช่วยโหวตเป็นกำลังใจให้ทีมห้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ